ที่ร้านข้าวแกงป้าไพตั้งอยู่ที่ปากซอย 18 ถนนทะเลหลวง ย่านชุมชนวชิราในเขตเทศบาลนครสงขลา ซึ่งเป็นร้านข้าวแกงราคาถูกที่สุดในเมืองสงขลา และขายข้าวแกงถุงละ 10 บาทมามากกว่า 20 ปี และข้าวราดแกงก็แค่ 20-25 บาท ในวันนี้ก็ยังคงแจกข้าวกล่องให้กับชาวบ้าน 2 อย่างให้กินฟรีทั้งร้านเป็นอาทิตย์ที่ 2 สำหรับผู้สูงอายุ คนพิการเด็กนักเรียน นักศึกษาที่มีรายได้น้อย และประชาชนทั่วไปเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ของโควิด -19 ที่กลับมาระบาดรอบใหม่ ให้ผู้ที่เดือดร้อนและผู้ที่ลำบากได้ทานข้าวฟรี กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 2 โดยร้านข้าวแกงป้าไพร่วมกับศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรชม รุ่น 2536 ด้วยสำนึกรักบ้านเกิดต้องการที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 รอบใหม่ โดยเปิดบริการข้าวแกงฟรีที่ร้านข้าวแกงป้าไพแห่งนี้ เป็นอาทิตย์ที่ 2 ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงเที่ยง ต่อเนื่องทุกวันอาทิตย์ จนกว่าจะผ่านพ้นช่วงสถานการณ์โควิด ซึ่งบรรยากาศในวันอาทิตย์ที่ 2 มีประชาชนชาวเมืองสงขลามาต่อแถว กินข้าวแกงฟรีกันตั้งแต่เช้า และมีการป้องกันโควิด -19 อย่างรัดกุม ทั้งวัดอุณหภูมิร่างกาย ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย การเว้นระยะห่าง ศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรชม รุ่น 2536 ร่วมกันเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่กลับมาระบาดอีกครั้ง จึงจะช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชน จากสภาพเศรษฐกิจซึ่งทุกคนก็ลำบาก ยิ่งมาเจอโควิดก็เดือดร้อนไปอีก